สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะโอ้โหคนนี้ก็ไม่แพ้กันเหมือนกันครับเอริกเทนฮากบอกว่าแรชฟอร์ดเนี่ยก็เจ๋งในระดับเดียวกับเอ็มบัปเป้ได้นะก็สรรพคุณคล้ายๆกันไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลยก็เก่งเหมือนกันแหละทั้งแรชฟอร์ดแล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับ เราต้องบอกว่ากองหน้าทีมชาติอังกฤษอย่างแรชฟอร์ดเนี่ยฟื้นฟูความมั่นใจกลับมาได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้เลยหลังจากที่เมื่อปีที่แล้วก็ฟอร์มตกอย่างน่าใจหายเลยสำหรับแรชฟอร์ดก่อนล่าสุดมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษไปลุยฟุตบอลโลกที่กาตาร์ทำไป3ประตูครับแต่สุดท้ายทีมชาติอังกฤษตกรอบ8ทีมนะครับ แรชฟอร์ดเนี่ยยังมีข่าวลือเรื่องการย้ายออกจากทีมมาอย่างต่อเนื่องนะขณะที่ตอนนี้สัญญาของเขาเหลือกับแมนยูเนี่ยถึงช่วงซัมเมอร์แค่นั้นครับแต่ทีมก็ยังมีออปชั่นขยายได้อีกปีหนึ่ง ซึ่งทางเอริกเทนฮากก็ยืนยันครับต้องการให้แรชฟอร์ดเนี่ยอยู่ต่อพร้อมเชื่อใจว่าสามารถก้าวขึ้นมาเป็นยอดแนวรุกได้นะโดยนำเอ็มบัปเป้มาเปรียบเทียบมาฟังคำพูดของเอริกเทนฮากหน่อยเขาบอกว่า ตั้งแต่วินาทีแรกผมรับรู้ถึงศักยภาพที่ยิ่งใหญ่เมื่อแรชฟอร์ดอยู่หลังแนวรับเนี่ยแทบไม่มีผู้เล่นคนไหนดีกว่านี้ในโลกแล้วมันยากที่ใครจะหยุดเขาได้ในช่วงเวลานี้เนี่ยก็มีเอ็มบัปเป้ที่อยู่ในจุดนั้นเมื่อแรชฟอร์ดเองไปอยู่ในตำแหน่งนั้นก็ตามเขายอดเยี่ยมแล้วก็พัฒนาขึ้นอย่างมาก ส่วนในเรื่องของการต่อสัญญาเนี่ยเขาตัดสินใจ เราทำได้เพียงแสดงให้เขาเห็นว่านี่คือสโมสรที่ดีที่สุดสำหรับเขา มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมสโมสรรวมถึงวิธีการทำงานร่วมกันมันเกี่ยวข้องกับวิธีการเล่นและก็วิธีการที่เราซ้อมเราได้นำเสนอสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเพื่อความก้าวหน้าต่อไปหรือเปล่า ก็ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เอริกเทนฮากพูดถึงมาคัสแรชฟอร์ดนะว่ามีสรรพคุณคล้ายๆกับคีเลียนเอ็มบัปเป้เลยก็เก่งไม่แพ้กันนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับ2คนนี้คอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับทั้งแรชฟอร์ดแล้วก็เอ็มบัปเป้จัดมาเลยว่ารุ่นขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเย็นแบบนี้